พิ้งกี้หย่าสินสอดสามร้อยล้านเรียกได้ว่าอยู่โสดอย่างแฮปปี้ไม่สนใจเรื่องความรักและมุ่งหน้าแสดงละครอย่างเต็มที่สำหรับนักแสดงสาวสวยพิ้งกี้สาวิกาโดยหลังจากที่แยกทางกับอดีตสามีเพชรอิทธิชวลิตธำรงหนุ่มไฮโซพัทยาเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ก็ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ตัดสินใจเลือกทิ้งชีวิตคู่และออกมาอยู่คนเดียวว่าได้จบชีวิตรักลงแบบง่ายๆเพราะว่าไปกันไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่สามแต่อย่างใดและหลังจากนั้นก็ได้มีสามีที่ตั้งใจลาวงการไปเป็นนักบริหารช่วยเหลือสามีเต็มที่ช่วยดูแลกิจการหลายๆอย่างซึ่งก็เป็นสิ่งที่เธอไม่ถนัดเลยเพราะว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงมาโดยตลอดแต่ก็ได้พยายามอย่างสุดความสามารถแต่ต่อมาก็รู้ว่ามันทำไม่ไหวจริงๆจึงขอเริ่มกลับมารับละครอีกครั้งแต่อดีตสามีก็ไม่ยอมเกิดปัญหาในใจต่อกันที่สะสมมาเรื่อยๆจนทำให้ต่างคนเองก็เหนื่อยกับชีวิตคู่แล้วทั้งคู่ก็ได้ลองปรับตัวเข้าหากันแล้วแต่ก็พบว่าไปไม่ได้กันจริงๆจึงตัดสินใจแยกทาง